สวัสดีจ้าพบกับเราช่องน้องมีชัยแฟมิลี่
ไอ้เปิดก็ให้มันนอนใส่เอา
วันนี้มาดูน้องพรรษากับพ่อบอย นอน พอเอาลูกนอน มาเร็วเออ สินอนน้ำพอ เออ แต่ว่าขาคือมาก่อนวะ เอาทับเลยเออหักกันหักกันหักกันเออนอนน้ำกันจังซะแหละเออเบิ่งปาดว่าติงหรือคิงเลย
เออหาพอ
ดีใจเถอะว่า
คุณสร้างคุณเกียรติอยู่คุณ
เบิงเบิงเบิงทั้งผุนเด้ออากอยู่ อีอาลาก
ตั้งพี่แล้วก็เลยเอา
เขามาเด้ออาลากอะสินอนคือน้องพรรษานอนแหละเบิ่งเพิ่นจะได้นอนคือแท้
เปิดเขาไปเอากาไม่ใช่ไป
อัน
เออ
บอย มีใจแอบไปเบิ่งทางคุณแล้วกันแล้วแอบไปทางคุณแล้วกันแล้ว
เออเบิ่งจะได้นอนนิ่งดีแท้ยะ
ฟ้า ก็คือโอแต่ลูก้สาวค่ะแท้นี่
โอ เขาคือ ลูกสาวเขาก็จะหูหักพอเขาแต่บัดนี้ เออ
อะไรไปโน่นก็มีใช่ไปมีใช่มีกู
พยายามดีดขากันก็ดีดใจกันเออ นอนดีเถอะว่า
ผู้ไทยด้วยลูก
จ้ะจ้ะ
น้องชายเอ้ยเอิ้นไอ้เปิ้ลไปน้ำแน่น้องชาย
มาเร็วมาเร็วโอ้ผุนอ่ะน้องอ่ะน้องมีชัยมาด้วยชัยชัย
บาปเนาะรีบทางคุณแล้วกันแล้วรีบทางปีแล้วกันแล้วพ่อเขาก็สนใจ
เออเบิ่ง เออเบิ่งเบิ่ง ดูพ่อกับลูกเขาทำอะไรกันโอ้โห โอ้ยนอนกอดกันทีแท้ บ่อัน
แค่นี้ใครดีแต่
ยังวะ
คุณเห็น
ลูกสาวคนก็นิ่งดีแท้ๆ
คุณเห็นไปเบิ่งมันกอดกันเบิ่งมันหักกันเบิ่ง้
บุญบุญเบิ่ง มีชัยเอ ย
มันหักกัน
แค่นิ่งดีแต่ว่า
มันหักกัน
สาจา
อ๋อเปิดเขาไปน้ำเนี่ยนะปุ้ยอ่ะอ่ะมันยกว่าเปิดเขาไปไปไป
เอาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันปีนไร
หว
เบิ่งทางีคุณเด้อแม่ก็แล้วมามุมนี้แล้วกันแล้วมามุมคุณแล้วกันแล้ว
ดูเขาอ่อนพอเด้อบาดนี้ ปาด น้องพรรษาสาวน้อยสามเดือน ตูน นอนกอดพอ หูความเถอะว่า เบิ่งอายเพิ่นก็อยากมาอยู่เด้ออีพอมาให้อาลานอนกอดแน่
จักว่าไฟกอดไฟบุ
<laughs> เออเออ อีแม่อีแม่ติเนาะอุ่น เออ
สามมึงเอาออกไปสิ
<laughs> เจ้าน้อยบลูบูกลางหูมาเลย
อาย อาย
กลางหูจะสู้กับพ่ออะ เอาเลยป่ะพ่อ เอ
เอ๊ะ
อ อ่อนพ่อก็เป็นเด้อเบิ่งขนอนเด้อเอ้ยสายตาแบวมาก
น่ารักมากเลยนี่เนาะภาษานี่เนาะดู
เปิดไปนอนแล้วมันเลยไป
แบวเกิน สาเอ้ยเบิ่ง
แม่น่ารักมากเลยดูฝั่งนี้ค่ะแม่กลัว
เออ
มาเร็ว
โอ้ยไม่ต้องโกรธลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเล่นกับน้องแล้วพ่อสิเขาไปเล่นกับหนูหรอกลูก
น้องเป็นสาว รักพ่อมากมาย อีหลาฮักพ่อปะนันนะลูกเบือเบือ
เออเอาน้ำมาเป่า
<laughs> ดู
เปิดเอาน้ำมาเป่าแล้วเว้ย
อ่ะนวดขาให้พ่อหน่อยนวดขาให้พ่อหน่อยเร็ว
มาทางนี้ มาดูเขาสองคนพ่อ
มันยางไปเบิ่ง
อ่ะนอนนอนดีดีโอ้ย
ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเล่นด้วยกัน
ดูสายตานะครับสายตา สายตาฝั่งตรงข้าม
อิจฉาอิจฉา แง่มแล้ว
สายตาฝั่งตรงข้ามนะครับ
บอยไปทำความสะอาดดีๆแล้วก็เอาเขาไปเล่นน้ำกันญี่ปุ่นเด้อ
โอ้ โอ้
เออเอาไปปับปูที่นอนไปน้ำปล่อยเลย
พ่อไม่สนใจลูกชายเลยได้ลูกสาวดูลูกสาว
ไอ้โคตรพอเลย
บอยมาสองตัวบ่ได้สิบอย
เก่ง
ได้เขาไปเล่นน้ำกันอยู่เด้อนั่นแม่ตะลุ
นี่ อ่ะนอนดีๆนอนดีๆวะ
โอ้ยอันนี้หัวสั้นแล้ว
หัวต่ำ
เดี๋ยวอย่าย่างขาอย่า
เด้อนี่ขึ้นบ่ได้แล้วเด้อนี่
โอ้โอ้นอนนอนคุยกันอะไรกันน้อง
อุ๊ย
โอ้ย
บอยซอยนี่
โอ้ยกูสิลง
ลงกันนี่นี่
เออชุ
แก้มดูฟูดอกตกแห้งปะนะ
เออ
อืม
เออ
เอาตุ๊กตาไปพุ่นนะบอย
โทษเดียวทำสูงมึง
บอยครับเอาตุ๊กตาไปพุ่นด้วยบอย
เออเออแรงตึงลึกตึงลึก หาง ชี้ฟ้าเลย
อ่ะเปิดมานำในบอย้
เอ ย
เอาเปิดมาด้วยหน่อยมา
น้องพรรษาสามเดือน
เออเอาเปิด
ยังหูจะคว่ำ
เออ
พ่อเอิญก็เอิญมากะมา
เออหัวซื้อ
เออนี่
อันนี้มันสามปีแล้ว
เออนอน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 
ยังบ่หูควมอยู่
เอากอดกันกอดกัน
ไปเบิ่งหนัง
โอ้ย
อย่าทำน้องแรงพ่ออย่าทำน้องแรง
บึงโอ้ยจะเป็นนอนนิ่งดีแท้
ยังไปเบิ่งหนังบอยก่อน
จริงๆอันนุสาที่เขาอ้อนพ่อเก่งนะแต่ถ้าแม่เขาปล่อยบ้างไม่ปล่อยวางบ้างก็ดีนะอย่าลืมมากล้วยมาป้อนหน่อยนะน้องปุ๋ยน้องกินกล้วยเป็นแล้วนะ
เออ
รอพ่อมาป้อนกล้วยอยู่นะ สาตัว
ดู ฝั่งตรงข้าม
อ่ะมาดูฝั่งตรงข้ามเราบ้างเนาะ อย่าดูแต่ ตัวเล็กตัวพี่ก็โอ้เป็นน้ำกันพ่อเป็นน้ำเนี่ย
โอ้ อีหล่าไม่คือขี้อ่อนทว่า
ดูแต่
วิอ่อนพอโอ
เป็นมากเลย้
สามารถพี่เบิ้งมาให้แม่จับนะเบิ้ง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 
ว่าไงพี่มีชัย
อันนี้เร็วมานี่เร็ว
มาลูกมามาเดี๋ยวพ่อทำความสะอาดให้พ่อค่อยไปปล่อยพ่อ
มาเร็วมาเร
มาให้ขี่เร็ว
็ว
ขี่บ่ล่ะ
มาลูกมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหาพ่อแล้วโอ้จะไปเล่นที่นอน
กับแม่ก็ได้
เล่นที่นอนคนเดียวก็ได้พ่อ
เล่นกับแม่ก็ได้
โอ้ เบื่อแม่ขนุนที่สุดเลย
โอ้ย
พ่อจะให้น้องเข้าไปเล่นด้วย
นี
รู้อ่ะ
่
รู้
เดี๋ยวพ่อให้น้องเข้าไปเล่นน้ำ
ไปเรียกพ่อมาเล่นด้วยไปเรียกพ่อมานอนเร็ว พ่อไม่อยู่หนูกลัวไดโนเสาร์อะพ่อ เล่นไดโนเสาร์ประกล้านอน
อยากเล่นโพน้ำ
เออดู
เล่นคนเดียวว่าอยากเล่นนะ
โอ้ย
นะมึงมันเป็นไง
อ่ะนอนลงลูกนอนลงนอนลงเร็ว เออนอนลงลูกเออ นอนลงวะ
ไปตรงข้าม
โอ้โห
ไปตรงข้าม
พ่อบ่นอนกับบ่นอนได้เพิ่นเออ
เนี่ย
เด้อพุ่น
ขี้อ้อนเหมือนกันนะนี่เด็กน้อยภาษานี่ขี้อ้อนคือกันเด้อ
พุ่น ดูสายตาอีพ่อมาพี่พ่อไม่ใช่ว่าพ่อมาพี่ พ่อมาหาหลานได้เร็ว
ไปเปิดเอาไม่ใช่เขามาขอพี่นะบอย
เออ
แต่สั่นก็เอาที่นอนเขาไป
นี่อ่ะนั่งนั่งคุยกันเบิ้งคุยกันเบิ้งไปจะได
ปล่อย
อ่ะคุยกันแล้วแล้วแล้ว คุยกันอีพ่อเบิ้งไปจะได พ่อขาอีพ่อขาอีหลานนวดให้บ่ อีหลานนวดให้บ่ เฮ็ดนี่ใจหายหรือใจหาย
พูดเบิ่งเขาสิ
เล่นต่ำเลยเด้เออเบิ่งทั้งพุ่นไหมขึ้นคอกแล้วอู้สิปีนคอกมาแล้วทั้งพุ่น
ฮะ
ทั้งพุ่นจะปีนคอกแล้ว
เสียงอะไร
แล้วมันมีใช่มันถูก
<laughs> เอ
ใช่
อ
ใช่มันใจ
เจ้าจะหาเฮ็ดจังสี่ต่อบ่อยเฮ็ดบาปลูกข่อยหลาย เอาไปเล่นก็ไปเล่นน้ำกันโลดต่อไปเนาะ
มันไม่ใช่แล้วมันขึ้นตัวโนดอ่ะ
เปิดอ่างเปิดอ่าง
อ๋อสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็วเร็วเร็ว
ที่เราอ่านกัน นู่นหัน
อ่ะเร็ว
เอาไปซื้อที่นั่นไป
ฝากกด
ฝาก
ไลค์กดแชร์กดสักกระดิ่งด้วยครับ
สวัสดีค่ะ